เสียงบรรยายหลังจากซาบาออกจากบ้านความเงียบเข้าปกคลุมอยู่หลายวันอิมรานรู้สึกผิดที่ปล่อยเรื่องนี้มานานเขามองคลิปซ้ำแล้วซ้ำเล่าส่วนซาบาเองที่บ้านพี่สาวก็ต้องเผชิญกับความจริงที่ตัวเองทำลงไปความโกรธค่อยๆจางหายเหลือเพียงความเสียใจ หลายวันต่อมาซาบาเดินกลับมาที่บ้านด้วยใบหน้าที่อ่อนแรงเธอถือจดหมายคำขอโทษและน้ำตาเต็มดวงตาเธอขอคุยกับแม่เมรุนเพียงลำพัง ซาบาพูดเสียงสั่นเธอยอมรับว่าตนผิดเธอสารภาพว่าในใจมีความกลัวและความอิจฉาที่ไม่เคยบอกใครความกดดันทำให้เธอพูดและทำเรื่องร้ายๆจนเกินจะถอยกลับเธอบอกว่าไม่ต้องการทำลายครอบครัวนี้จริงๆอิมรานฟังอยู่เงียบๆก่อนพูดว่าผมเองก็ผิดที่มองไม่เห็นทั้งสองคนลำบากเพราะผม แม่เมรุนมองซาบาอย่างสงบก่อนจับมือเธอและพูดเพียงประโยคเดียวที่ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง แม่ให้อภัยนะลูก ซาบาน้ำตาไหลทันทีเธอก้มลงกอดแม่สามีแน่นความอบอุ่นที่เธอไม่เคยยอมรับกลับโอบเธออย่างอ่อนโยน จากวันนั้นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆเริ่มเกิดขึ้นซาบาช่วยงานบ้านโดยไม่ถูกบังคับพูดดีขึ้นอ่อนโยนขึ้นอิมรานเองก็ให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นวางกฎและขอบเขตที่ชัดเจน แม่เมรุนสอนซาบาทำอาหารที่อิมรานชอบตอนหนึ่งทั้งสามหัวเราะจนลืมว่าครั้งหนึ่งเคยเจ็บปวดเพียงใด เสียงบรรยายการให้อภัยไม่ได้ลบอดีตแต่มันเปิดประตูให้อนาคตที่ดีกว่าความรักของครอบครัวไม่ใช่เรื่องสมบูรณ์แบบแต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ภาพสุดท้ายทั้งสามคนนั่งดื่มชาแสงแดดอุ่นส่องเข้ามาเสียงหัวเราะเบาๆดังทั่วบ้าน